เมื่อบิดสวิตช์หลอดไฟติด อันนี้จะเป็นการทำงานของหน้า contact เอ็น โอ สวิตช์ลูกศรหรือสวิตช์ selector ส่วนใหญ่จะนำไปต่อกับงานควบคุมไฟฟ้า สวิตช์ตัวนี้จะถูกออกแบบให้มีหน้า contact สองอย่าง คือหน้า contact เอ็น โอ และ เอ็น ซี เอ็น โอ ก็หมายถึงว่าสภาวะเปิดวงจร เอ็น ซี ก็คือสภาวะปิดวงจร ก็สภาวะ เอ็น โอ สภาวะเปิดวงจร ก็จะอยู่ด้านบน ในกรณีที่เรายังไม่ได้บิดสวิตช์ สภาวะเปิดวงจรก็ยังไม่สามารถทำงาน ความหมายก็คือเมื่อจ่ายไฟเข้ามาที่ขั้วแรก ไฟก็ไม่สามารถจ่ายไปขั้วสองได้ ในกรณีที่เรายังไม่ได้บิดสวิตช์ ซึ่งต่างจากหน้า contact เอ็น ซี ด้านล่าง ในกรณีที่เรายังไม่ได้บิดสวิตช์ ไฟจากขั้วแรกก็สามารถวิ่งผ่านมาขั้วสองได้เลย ก็เดี๋ยวเราเอาหลอดไฟมาต่อพ่วงกับสวิตช์ ก็หลังจากที่เราต่อหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต่อใช้งานเป็น Contact เอ็น โอ ด้านบน สังเกตนะครับ ในสภาวะที่เรายังไม่ได้บิดสวิตช์ ไฟจากขั้วแรก จะไม่วิ่งผ่านไปที่ขั้วสอง อันนี้คือสภาวะเปิดวงจร เดี๋ยวเรามาบิดสวิตช์กัน เมื่อบิดสวิตช์หลอดไฟติด อันนี้จะเป็นการทำงานของหน้า Contact เอ็น โอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็นการต่อหน้า Contact เอ็น ซี กันบ้างนะครับ หน้า Contact เอ็น ซี เราก็ย้ายจากด้านบนลงมาต่อด้านล่างก็อันนี้จะเป็นการต่อหน้า Contact เอ็น ซี ในสภาวะปิดวงจร สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้บิดสวิตช์ ไฟจากขั้วแรก จะวิ่งผ่านมาขั้วสองได้เลย ถ้าเป็นหน้า Contact เอ็น ซี สภาวะปิดวงจร ถ้าผมบิดสวิตช์หลอดไฟจะดับ อันนี้เป็นการทำงานของหน้า Contact เอ็น ซี ก็คลิปนี้ก็มาเรียนรู้หน้า Contact ของ Switch Selector หรือ สวิตช์ลูกศรกันนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าถูกใจฝากกดติดตามช่องช่าง Ko story ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ